ทำความสงบนิ่งเฉยๆดู ทำจิตให้เบิกบานแช่มชื่น สงบนิ่งปิติสุข ตัดสัญญาไม่ปรุงแต่ง จิตจับอยู่ที่ลมหายใจถ้ามันจะ คิดเรื่องอื่น จับที่ลมหายใจไว้ เข้ารู้ออกรู้ ดูที่ว่า จิตมันจะเตลิด ไปได้ อย่างไร ขอให้เรามีสติ ให้จิตจับอยู่ในเรื่องของภาวนา แม้จะเป็นสมถะไม่วิปัสสนาแต่ก็ยังสามารถทำจิตนี้เป็นกุศล เมื่อจิตมันนิ่งจิตมันสงบ มันไม่ปรุงแต่ง ไม่มีกิเลส กุศลมันก็เกิดขึ้นเราเรียกว่ากุศลจิต จิตที่ไม่มีโลภไม่มีโกรธไม่มีหลง จิตที่ไม่มีตัวยึดหรืออุปทาน ความโกรธเกลียดชังก็ไม่มี เมื่อไม่มีตัวยึดไม่มีอุปทาน มันก็ไม่มีรูปไม่มีนาม ไม่มีตัวตน สังขาร ที่จะไปอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทอย่างมันก็ไม่มี ไม่ใช่มันดับไม่ใช่ว่ามันตายแต่มันไม่เกิด อารมณ์แห่งจิตเพราะนั้นไม่ต้องไปดับไม่ต้องสลายไม่ต้องให้มันตาย แต่เมื่อมันมีการปรุงแต่ง ยังมีอุปทานยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นสิ่งนี้ ยังมีความอยากต้องรีบทำให้มันสลายทำให้มันตาย หรือไม่ยินดีกับมัน ไม่ยินดียินร้ายกับมัน ไม่เป็นไปตามอารมณ์แห่งความคิด นี่สิ่งที่มันผิดเป็นบาปเป็นกรรม นั้นจงฝึกจิตให้มันนิ่ง จงฝึกจิตให้มันสงบ ไม่ปรุงแต่งลองดู พยายามจะให้นิวรณ์ครอบงำด้วยนะ สงบนิ่ง จิตนิ่งไว้ จิตมันไม่นิ่งจับที่ลมหายใจเข้าออก พุทหายใจเข้าโธหายใจออกจนมันดับไปเองจำจะคิดอีกจับลมหายใจอีก จับอยู่อย่างนั้น ค่อยๆฝึกจนละเอียด จนเงียบเหมือนไม่หายใจ ก็เรียกว่าฝึกจิตมาดี ไม่มีเศษแห่งกิเลสอกุศลกรรมใด ตอนเรานั่งกรรมฐานแล้ว ยังมีกิเลส โลภโกรธหลงทิฏฐิตัวตนรูปนามถือว่าใช้ไม่ได้ ที่ยังติดยังยึดอยู่ คำว่านั่งภาวนากรรมฐานเป็นการละ อุปทานการยึดมั่นถือมั่นทั้งหมด ไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีเองมีข้ามีเขามีเรา รูปเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับนามเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับ เรียกว่าไม่ติดอยู่ในรูปนาม สังขารทั้งหลาย เหมือนที่เคยกล่าวเคยสอนไว้ ให้เฝ้าดู ว่า มันเป็นอย่างไรแต่ไม่ใช่เข้าไปยึด ในรูปนามสังขารว่ามันเป็นอย่างไร มันสุขรู้ว่าสุขมันทุกข์รู้ว่าทุกข์ มันเจ็บรู้ว่าเจ็บ มันจะเป็นอย่างไรให้รู้ มีตัวรู้ ตัวรู้มันมีเกิดขึ้น ตัวปัญญามันสอดแทรกเข้ามา มันวิตกวิจารณ์ ถึงสิ่งผิดถูกชั่วดีได้ ตรงนี้สำคัญ ทุกคนน่ะ ที่มันยังปฏิบัติตัวปฏิบัติตน ยังมีทิฏฐิมานะสวะยังมีตัวมีตนเองฆ่าเขาเราอิจฉาอาฆาตพยาบาทจองเวรกิเลสรูปนามดับ ไม่ ก็เพราะวิตกวิจารณ์ มันไม่เกิดขึ้นในสิ่งที่เป็นกุศลมันไปเกิดขึ้นในสิ่งที่เป็นอกุศล วิตกวิจารณ์ ในหลักพระพุทธศาสนาของฌานมันเป็นการ รู้ละปล่อยวาง ในสิ่งที่ชั่ว ก่อร่างสร้างดีในสิ่งที่ เป็นกุศล ตกวิจารณ์นี่เห็นดีเห็นชั่วเห็นบุญบาปคุณโทษนรกสวรรค์ พรหมนิพพาน ให้เห็นการกระทำว่าทำอย่างนี้ได้อย่างนี้ทำอย่างนี้ได้อย่างนี้ ทำดีเป็นความสุขทำชั่วเป็นความทุกข์เขาเรียกวิตกวิจารณ์ ไม่ใช่มีวิตกวิจารณ์ไว้ในเรื่อง คนอื่น ให้สำนึกตนเองไว้ว่าที่ไม่ไม่ก้าวหน้า เพราะไม่ใช่วิตกวิจารณ์ แห่งธรรม ไปวิตกวิจารณ์แห่งโลก ทุกโศกจึงมีขึ้น เราถ้าลองพิจารณาคนอื่นแต่ไม่ได้พิจารณาตนเองอ่ะคือว่าไม่บรรลุ คนเราถ้าพิจารณาตนเองได้แล้ว รู้ผิด ถูกชั่วดีได้แล้วเราก็บรรลุ ความเป็นยชนยบุคคลเกิดแน่ มีแน่ คนเราถ้าเห็นคนอื่นได้ดีแล้วเรามีความสุขคนคนนั้นแหละคือคนประเสริฐ คนคนใครก็ตามแต่เห็นคนอื่นได้ดีและตนเอง เป็นทุกข์ร้อน อิจฉา หาใช่ผู้ปฏิบัติธรรมจะพึงมีไหม ผลการปฏิบัติธรรมก็สูญเปล่า คำว่าปฏิบัติธรรมคือปฏิบัติความดี ทำความดีสร้างความดี ทำให้ใครได้ดีเราก็อนุโมทนาสาธุยินดีเขา ใครตกระกำลำบากช่วยได้ช่วยช่วยไม่ได้วางเบขาอย่าไปทับถม เห็นคนตกทุกข์ได้ยากเมตตาเขาไว้กรุณาเขาไว้ถ้าทำได้ทำไม่ได้อย่าทับถม นี่เราคนดี มีพรหมวิหารอยู่ในตัว คนที่เกิดมาเพื่อสาระมีสาระ ดับด้วยสาระ เกิดมามีที่ตั้ง ทำในสิ่งที่ตั้งอยู่ไม่ดับ ไปสู่ แห่งการ เป็นอมตะ นั่งไว้ไม่สูญสิ้น เกิดมามีสาระ อยู่เพื่อสาระไปเพื่อสาระ อาตมาก็พูดเน้นอยู่เสมอให้ทุกคนทำแต่ความดีสร้างแต่ความดีสั่งสมแต่ความดี แต่ก็ไม่เข้าใจว่าบางคนเนี่ยฟังไม่เข้าใจหรือยังไง ฟังไม่เข้าใจหรือยังไง ถึงไม่เข้าใจว่าครูบาอาจารย์สอนให้ทำแต่ความดี ให้สร้างแต่ความดียังกุศลจิตให้เกิดขึ้นตลอดเวลา การวิตกวิจารณ์ เพื่อให้มีฌาน อันเกิดขึ้น สำหรับผู้ปฏิบัติ อันเป็นปิติสุขเอกคตาได้ ในอารมณ์ไม่มีวันสูญวันสิ้น แต่ก็ไม่รู้ว่านั่นบางสิ่งนั้นปฏิบัติอย่างไร ปฏิบัติยังมีตัวมีตนยังละไม่ได้ตัวตน ยังอยากใหญ่อยากโต อยากโก้อยากรู้ บรมครูของเราสอนอย่างนั้นหรือ สอนให้เรารู้จักความพอได้พอมีพออยู่ของเรา ตามอัตภาพบุญวาสนากรรมที่สร้าง แต่ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ให้สร้างสั่งสมจากคุณงามความดีบารมีวาสนาเข้าไว้ เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วสิ่งเหล่านั้น เราย่อมเสวย ในผลการกระทำที่เราทำและสร้างเอาไว้ นรกมันก็อยู่ที่เราสวรรค์มันก็อยู่ที่เรานิพพานมันอยู่ที่เราไม่ได้อยู่ที่ไหน อยู่ที่ตัวของเราไม่ว่าเราจะทำ มันไป ในทิศทางใด คนเราปฏิบัติมันต้องรู้ตัวเอง ครูบาอาจารย์ได้จี้ได้บอก ได้สอนหนักพอแล้ว ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เข้าใจตัวเอง มันดีมันดีหรือชั่ว ในสิ่งที่ตนเองทำ มันถูกหรือผิด คนที่ไม่เข้าใจตัวเองเนี่ย และ ได้รับ การสอนสั่งแล้วยังฝืนทำในสิ่งที่ผิดเนี่ย ก็ลองคิดดูว่าเหมาะแล้วหรือที่จะเป็นนักปฏิบัติธรรมเหมาะแล้วหรือที่จะเป็นคนดี ที่มันจะไม่ตกนรกหมกไหม้ แล้วมันจะภาวนาเพื่ออะไรปฏิบัติเพื่ออะไร เนี่ยให้ถามตนเอง คนเราไม่ต้องรีดรู้ดีรู้ชั่วตัวเองตลอดเวลาถึงสอนให้ทุกคนดูตัวเองตลอดเวลา เป็นการกักเก็บวิชาความรู้ให้มาก แห่งธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา อย่าปล่อยให้อะไรมันมาบดบังสติปัญญาของเรา ต้องดื่มด่ำธรรมะคือความดีให้มากบริโภคให้มาก บอกแล้วชีวิตเรามันไม่ได้ยืนยาวไปอีกร้อยพันปีหมื่นปีที่ไหน จะบนบานศาลกล่าวอย่างไรตาม ตาตั้งกำหนดกฎไว้แล้วว่าต้องตายเมื่อไหร่แต่ละคน มันเมื่อเรามีโอกาสปฏิบัติปฏิบัติธรรมเนี่ยเหมาะแล้วดีแล้วจะได้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท รู้จักฉลาดเท่าทันกิเลสบ้าง อย่าให้ความอยากต่างๆทั้งหลายมันครอบงำสติปัญญาของเราทำลายวิตกวิจารของเรา เราต้องเอาความอยาก ทำลายสติปัญญากลางกั้นมรรคผลเราก็เรียกว่าคน ไปสู่หาความเจริญไม่ได้จะไปสู่ความตกต่ำในที่สุด ชีวิตเราเกิดมาจะสุขหรือทุกข์มันยังไม่สำคัญสำคัญว่าเราทำอะไรที่สิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ สุขทุกข์ไปเต็มไปตามด้วยวิบากแห่งกรรมแต่ปัจจุบันทำอะไรที่มันเป็นสาระแห่งชีวิตไว้ บ้างหรือเปล่า ครูบาอาจารย์พยายามพร่ำสอนเนี่ยไม่ใช่ว่า ดุด่าว่า ให้หลาย สอนให้ทุกคนมีคุณธรรม สอนทุกคนเป็นยาชนยาบุคคลดังที่ได้กล่าวมาเสมอ เหมือนจะมาพร่ำ สอนตักเตือนทำไมทุกเช้าค่ำ กลางวันก็เหน็ดเหนื่อยมาพอแล้ว แต่หาย่อท้อในการสอนศิษย์ใหม่ ก็ตั้งความปรารถนาดีไว้กับทุกคน ให้เป็นนิยชนยบุคคลให้ได้ ให้ทุกคนเป็นคนดีของศาสนาให้ได้ของสังคมให้ได้ เป็นคนดีของครอบครัวเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูก เพราะมีคุณธรรม จะช่วยกันยังพระพุทธศาสนาของพระผู้มีพระเจ้าของเรา ให้ยั่งยืนนานไปถึง ห้าพันปี ตามที่ตั้งไว้ ราวไว้ในปุณณาว่าห้าพันปี หากเรายังประพฤติปฏิบัติ ตามพระธรรมคำของเจ้าแล้วอาจจะได้มากกว่านี้ จะได้ชื่อว่ายังพระพุทธศาสนาให้เจริญ ได้ชื่อว่าเราคือรากเหง้าของศาสนา ที่ยังลงสู่ความดีตลอด แล้วเราต้องเป็นรากเหง้าที่มีความเจริญงอกงามเติบโต ให้กับพระพุทธศาสนา อย่าเป็นรากเน่า อย่าเป็นเง่าที่มันตายโคม เพราะนั้นเวลาที่สอนแล้วให้จำ จำแล้วให้ทำ สอนเนี่ยจริงๆให้รู้ว่าคือคำสั่ง สั่งให้ศิษย์ เรียกว่าสอนสั่ง สั่ง แนะนะคือให้ทำ นำนะคือทำให้ดู เวลาที่ครูบาอาจารย์สอนสั่งแนะนำเนี่ย หวังทุกคนเนี่ยได้ทำ ฟังทำ ทำไม่ใช่ธรรมะมันทำในสิ่งที่ บาอาจารย์ได้อบรมสั่งสอนไว้ ยังสติให้ตลอด เกิดขึ้นตลอดเวลาวิตกวิจารณ์ตลอดเวลา ลดละกิเลสตัณหาตลอดเวลาสร้างความดีตลอดเวลา จิตเกื้อกูลอนุเคราะห์ บุคคลที่ตกทุกข์ได้ยากตลอดเวลาทั้งหมู่สัตว์ทั้งหลาย ที่สอนให้เจริญเมตตาบ่อยๆหวังให้จิตเนี่ย มีแต่ความอบอ้อมอารีเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม คนเราถ้าเพ่งตนเองดูตัวเองตลอดเวลาเราก็ไม่ผิดอ่ะ ที่สุดจะพบความสำเร็จอย่างมหาศาล พบขุมทรัพย์ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่คนอื่นเขาค้นไม่พบแต่เราค้นพบ เพราะนั้นจำไว้ว่านักปฏิบัติธรรมเนี่ย ที่ถูกทำลายมรรคผลเพราะความอยากของตัวเอง ถ้าตัดความอยากของตัวเองได้เมื่อไร มรรคผลจะเกิดขึ้นทันที การเดินได้ถูกทิศการสำเร็จ ในการปฏิบัติเหล่านั้น